ก็คู่กันแล้วล่ะอ้าวมาว่าไหมอ้าวว่าทางกำนะโอเคปีตาคู่คันเใไรว่ากำกำกกกลัวหน่อยละครับมันเรืองอะกันเนีกำโอเคอะไาเงอ้าเอานงเรือนวาต้งวันก้นกนหน่อเราจะคู่ขึนใจปนเจ๊จ๊มาดิม่มาสมา่าแทํางเนหลก็เอจะคู่วามันกลัวเลยว่ากะบู 打布打布快打布打布布布。哈，哈哈哈哈哈！不要被我看喽。打滴阿布，打滴打布，打滴打布，打滴打布。OK。很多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 。打滴打布，布 <buenas> 布 <old>。哈 <Sabbath>。<音 Momo S 2> <noise> <Favorite ad Foi> mana silau mana? Udu Udu mana Mandi silau U, mandi silau U, nek poplar nek silau U, nek. Okay. Udu nek. Ha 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 ha. Hei, apa Oh. Ha? Udu nek. Eh. Udu Udu. Poplar silau U, baca macam mana? Poplar silau U. Eh, Poplar silau U, Udu. Hah? Udu. ช่วที่ไว้อย่างนั้นสาราอูปูโอเคจ้อดมันยอดมาก่อป้าสรอูปูโอเคตเด็กสรอูอเด็กสรอูตุเอาวะาปรสันปูตุปูตุอ่านั่นละปูอูปูอูด โดอีกโดดิค่เอาคืองเมืเฮ้ยเอาาเอาต้องมาต้องมาวันนันอ่ะโอเะออันนู้เนี่ยฮะอ้ดีดูดโดดิคอดูมอยู่ในอู้เลยจรงๆอะโอเคอ้าเอาไหมฮะดอเอาวะเอาว้เจ้าคนโอเคอุดูโอสละอดูอสละอิดิ ต้อสระอีดีต้อสระอีดีดูดีดีดูดีดีโดเด็กก็ออกเสียงโดเด็กอ่ะอ๋อโดเด็กก็เอาเสียงเจ้าจานมันเด็กมันใจนะโอดเด็คออกเสียงดอดเด็กกันนะก็โดเด็กก็ดูก็ไก่ก็ปู้พอ่างก็อู้เนี่ยนะโอเคจ้าบ้าจ้าบ้าแต่ว่าเป็นสระอาส่งกับภาาสระอ้าภาษสระอ้าวะ จาปาาาจ้าูก yeah. uh ็ยืนดเลยวะไว้ๆนะเอไว้กั channel ู้ channel เอาหม่เขียนเี่ยตเอาละเอาทายนี้เอาเอาเอาจาปากำลังกำลังลิมหัวกันปาอามีะไรปาอาู เออกระดุยอะไรมันเป็นลาสังไรกรหดุดถา้มาตัวยอะไรมันเป็นสลาังโอเคดูยอมปังใจกำเรบกำเได้ไม่สิบขั้วกำเริยมือต่อัปไม่พอฮ